มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เรากำลังจะแนะนำในเรื่องของการซ่อมบำรุงเกี่ยวกับตัวสว่านโรตารี่ เอช อาร์ หนึ่งสี่ศูนย์ ดี ตัวนี้นะครับ ซึ่งสว่านโรตารี่รุ่นนี้จะเป็นสว่านโรตารี่รุ่นเล็กขนาด สิบสอง โวลต์ ฟังก์ชันการทำงานก็จะเป็นโหมดใช้สำหรับการเจาะไม้เจาะเหล็ก แล้วก็เจาะปูนนะครับ ซึ่งโครงสร้างจะมีลักษณะเบาเล็กกระทัดรัดเหมาะสำหรับงานในที่สูง แต่วันนี้เราก็จะมาดูการซ่อมบำรุงกัน วันนี้เรามีอุปกรณ์ในการที่จะซ่อมบำรุงก็ใช้ในส่วนของสว่านไขควงหนึ่งตัวคีมถ่าง แล้วก็ตัวนี้เป็นไขควงแบน เรามาเริ่มในส่วนของการตรวจเช็คและการซ่อมบำรุงสว่านโรตารี่ เอช อาร์ หนึ่งสี่ศูนย์ ดี กันนะครับครับ อันดับแรกก็ถอดในส่วนของยางหน้าออก หลังจากนั้นก็ถอดในส่วนแหวนรองตัวนี้ออกมานะครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะแหวนล็อกอยู่ด้านหน้า ถอดฝาครอบ ถอดในส่วนของลูกปืนเป็นลักษณะลูกปืนกลมนะครับสองลูกนี้ต้องดึงออกมา หลังจากนั้นก็ดึงในส่วนของแหวนรองและสปริงออกมา นี่ก็เป็นชุดในส่วนตัวล็อกดอก หลังจากนั้นก็เริ่มถอดในเรื่องของตัวด้ามสวิตช์ชุดนี้จะเป็นด้ามสวิตช์ซึ่งเป็นครบเซตเลยนะครับ สามารถปิดในส่วนของตัวมอเตอร์ของตัวเครื่องได้ทั้งหมด ค่อยๆถอดในส่วนของสกรูนะครับออกมาทั้งหมด หลังจากนั้นก็ดึงฝาปิดออกมา อันนี้ก็เราจะมองเห็นโครงสร้างภายใน ต่อมานะครับ ทีนี้เราก็จะถอดในส่วนของชุดที่เป็นมอเตอร์ออกมานะครับ ในขณะที่ถอดเนี่ยก็สายไฟที่เป็นขั้วบวกขั้วลบตรงนี้เราก็ถอดออกเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็แยกในส่วนของชุดเสื้อเฟืองด้านหน้าออกโดยการขันสกรูสี่ตัวนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดขัน ยึดในส่วนของเสื้อมอเตอร์ด้านหน้านะครับ จากนั้นเราก็ถอดในส่วนของอุปกรณ์ที่เป็นตัวปรับตำแหน่งเรื่องของการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการเจาะการขันนะครับ เราจะถอดในส่วนของฝาครอบด้านหน้านี้ออกมานะครับ โดยการเคาะดึงออกมา ทีนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของโครงสร้างและอุปกรณ์ภายในต่างๆ นี่ก็มีในส่วนของเฟืองกระแทกด้านหน้า อุปกรณ์ต่างๆ ภายในนี้ก็ผ่านการใช้งานมาในระดับหนึ่งก็ยังถือว่าใช้ได้ปกติอยู่นะครับ ทีนี้เราก็จะดูกระบอกสูบด้านใน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระบอกสูบและลูกสูบต่างๆ ปลายกระบอกสูบก็จะมีชุดส่งกำลังอยู่นะครับ อันนี้ก็ถือว่ายังสมบูรณ์แบบ หลังจากนั้นเราก็ตรวจเช็คดูเฟืองกระแทก เราก็จะทำการประกอบกลับนะครับ อันนี้ยังสมบูรณ์แบบทุกอย่างอยู่ ก็เริ่มต้นคล้ายๆเดิมนะครับ คือใส่ในส่วนของกระบอกสูบเข้าไป แล้วก็ใส่ฝาครอบด้านหน้า ตรวจดูรายละเอียดให้ต้องชัดเจนนะครับ ก็สวมฝาครอบด้านหน้าเข้าไปขันยึดด้วยในส่วนของสกรูสี่ตัวอยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็ประกอบเหมือนขั้นตอนที่เราถอดครั้งแรกนะครับ คือไล่ประกอบชิ้นส่วนต่างๆเข้าไป จากที่เราประกอบชุดกระบอกหน้าเข้าไปก็เริ่มต้นในเรื่องของการประกอบชิ้นส่วนเดิมนะครับ คือนำเสื้อมอเตอร์ที่เราถอดออกมาครั้งแรกพร้อมกับชุดสวิตช์มาสวมลงตรงบล็อกของเดิม พร้อมกับต่อสายไฟของขั้ว สังเกตเห็นว่าขั้วบวกก็จะเป็นสีแดง สีดำก็เป็นขั้วด้านลบ สวมเข้าไปตรงเบ้าลูกปืน จัดวางในส่วนของสายต่างๆ ให้มีความสวยงามนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ฝาปิดด้ามสวิตช์เข้าไป ซึ่งเห็นว่าในเรื่องของระยะเวลาในการถอดประกอบเนี่ยจะใช้เวลาไม่นานนะครับ หลังจากนั้นก็ขันสกรูเข้าไปตำแหน่งเดิม ต่อมาเราก็ใส่สปริงตัวล็อกดอกเข้าไปพร้อมกับในส่วนของลูกปืนนะครับล็อกแกนสองลูกใส่ในส่วนของแหวนกดสปริงฝาครอบแล้วก็ใส่ตัวแหวนเป็นลักษณะคีบห่างตัวนี้เพื่อล็อกแหวนตัวรองสปริงไว้นะครับ แหวนล็อกเรียบร้อยแล้วก็ใส่ยางหน้าเข้าไปนะครับตัวนี้ก็จะ เป็นยางรองกระแทกเวลาปรับเรื่องของตัวดอกลงไปหลังจากนั้นก็ใส่ตัวปรับตำแหน่งเรื่องการล็อกการใช้งานระหว่างเจาะปูนกับงานเจาะไม้เจาะเหล็กนะครับหลังจากนั้นเรามาทดสอบกันเลยนะครับว่าหลังจากที่เราประกอบแล้วใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับทีนี้เราก็ใส่แบตเตอรี่ทดสอบเข้าไป ปรับโหมดในเรื่องของเจาะปูนถ้าเป็นเจาะธรรมดาหรือว่าเป็นการเสร็จสิ้นในเรื่องของการตรวจเช็คสว่านโรตารี่รุ่นเล็ก เอช อาร์ หนึ่งสี่ศูนย์ ดี อย่างสมบูรณ์แบบนะครับคลิปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ